นะโมตัสสะภะคะวะโต
ค่ะหลังจากที่หลวงพ่อได้เปลี่ยนผ้าสบงเรียบร้อยก็จะเป็นการสวดมนต์ต่อ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ่ายให้มั่งนะ ถ่ายให้
ออกไหน
อิมายะสังฆติยากทินัง
จะล้มจะ
อัตรามิ อิมายะสังฆติยา กทินังอัตรามิ อิมายะสังฆติยา กทินังอัตรามิ อัตตังอุโสสังคสะกตินังธัมมิโก
พูดเลย
กตินัตถาโรอนุโมทตะ อัตตังอวุโสสังคสะกตินังธัมมิโก กตินัตถาโร อนุโมทตะ
ตัดหน้าไปครอบ
อัตตังอวุโสสังคสะกตินังธัมมิโก กตินัตถาโร อนุโมทตะ
อัตตังพันเตสังฆสะ กาทินังธัมมิโก กาทินัทธาโรอนุโมทามะ อัตตังพันเตสังฆสะกาทินังธัมมิโก กาทินัทธาโรอนุโมทามะ อัตตังพันเตสังฆสะ กาทินังธัมมิโก กาทินัทธาโรอนุโมทามะ
เกี่ยวไหม
โอ้สวยจัง ขณะนี้ประธานตัวแทนนะคะ ก็ได้ถวายบาตรกฐิน
วิ่งไปถ่ายนี่รำคาญคนบาง มันก็ไม่เดินเลยไง
นั่นเอง ต้องไปถ่ายตรงนู้น
จะล้ม
สัพพิ โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตกายุโกภวสัพ พิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตกายุโกภวสัพ พิติโยวิวัช ชันตุสัพ พะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ทิหุตังมุขายัญญาสาวิติสันดโสมุขัง ราชามุขังมนุสานังนาทีนังสาคโรมุขัง นักขัตตานังมุขังจันโท อาทิตโตตปตังมุขัง ปุญญมากังสมานานังสังโฆเวยชตังมุขัง ปนิสามะมยังคาถานปาลทานปฏิติกา เอตาสุนันตุสักกัจจัง กายกาปุญญกานิโน
กาเล อาทันติสปัญญาวทันโยเวทมัจจรากาเลนะเทนังอริเยสุสุโภเตสุจาติสุวิ ปสันนมนาตัสสวิปุลาโหติทัตขินาเยตัส ทาอนุโมทันติวยาวัจจังกรนติวานเตนะทัก ขินาโอนาเตปิปุญญัต ตาภาคิโนตัสสมาทเต อัปปฏิวานจิตโตยัตถะเทนังมหา พลังปุญญานิปรโลกัตสมิงปฏิทาโหติปานินานติ
อติเรกวัสสตังชีวตุ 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 ทีคายุโกโหตุ โรโคโหตุ ทีคายุโกโหตุ โรโคโหตุ สุขิโตโหตุ ปรเมนทมหาราชา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภวิชโยนิจัง ปรเมนทมหาราชวรสะภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
ภวตุ
สั
สัพ
มภะ
พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ก็พิธีถวายพระกฐินพระราชทานก็ เรียบร้อยลำดับต่อไป ก็คงจะเป็นการ ลุกขึ้นนะคะ
กราบลาพระสงฆ์ใกล้ๆเลย ใกล้ๆรับของเข้าไปดู เดี๋ยวช่วยยกให้ประธานด้วย โอเคโอเค โอเคครับเชิญทางนี้เลย ครับผมเชิญนั่งได้เลยครับ
ค่ะลำดับต่อไปนี้นะคะ ก็คงจะเตรียม แห่ขบวนกฐินนะคะนำเข้ามาถวายพระสงฆ์
ครับก็การถวายผ้าพระกฐินเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับตอนนี้ประธานถวายผ้าพระกฐินกลับมาเป็นคนธรรมดา กลับมามีร่วมถวายพระป่าด้วยนะครับแต่สำหรับประธานพระป่าจริงก็คือคุณวิชัย ดร.บังออนแล้วก็ คุณเยาวพรนะฮะแล้วก็คุณ สุวินัยนะครับอันนี้คือประธานพระป่าซึ่งจะต้องรับผิดชอบช่วงต่อไปนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเชิญเจ้าหน้าที่ของเรานะครับนำต้นพระป่า ของประธานถวายผ้าพระกฐิน และประธานพระป่าบริวารผ้าพระกฐินครับเชิญเข้ามาให้สองต้นครับผม เพื่อที่เราจะได้ประกอบพิธีถวายผ้าพระป่าต่อเลยนะครับกฐินที่ว่าจบไปแล้ว เชิญนำมาด้วยนะครับต้นพระป่าสองต้นสำหรับประธานพระป่าและประธานถวายผ้าพระกฐิน จะเข้ามาทั้งหมดนะครับต้นพระป่า เข้ามาทั้งหมดเลยนะครับพระป่าเข้ามาทั้งหมดเลย แต่เฉพาะสองต้นประธานถวายผ้าพระกฐินกับ ประธานพระป่า ตั้งไว้ข้างหน้าข้างหน้า <laughs> ข้างหน้ามาข้างหน้า เดี๋ยวข้างหน้าอย่าเพิ่งถวายเดี๋ยวกลับผมถวายก่อนแต่มาตั้งไว้ข้างหน้าท่านก่อน ข้างหน้าพระสงฆ์ก่อน เรียงเลยครับถ้าไม่เยอะเข้าไปใกล้นิดนึงเข้าไปใกล้นิดนึง เข้าไปใกล้นิดนึงเลยเข้าไปใกล้เลยครับต้นพระป่า ต่อไปจะเป็นพิธีถวายพระป่านะครับ ท่านที่มีผ้าไตรอยู่แล้วนะครับ ท่านที่มีผ้าไตรก็เดี๋ยวเตรียมถวายพร้อมกับพระป่านี้ด้วยนะครับ